เรื่อง The Matrix เป็นหนังที่นำเสนอความจริงบางอย่าง ความจริงที่อยู่ในตัวมนุษย์เรา ที่เหมือนกันทุกชาติทุกภาษา จุดหลักของการถอดความหนังเรื่องนี้คืออะไร
It is a word. What matters is the connection the word implies.
The Key ที่สำคัญคือคำที่ตัวละครสื่อถึง ตัวละครแต่ละตัวจะมีชื่อบุคลิกลักษณะที่แสดงออกถึงคำนั้นๆ และจะมีคำที่สื่อถึงนั้นแทรกอยู่ในบทด้วย รวมทั้งในหนังสั้น The Animatrix เมื่อจะพูดถึงคำไหนก็จะใช้ตัวละครที่เป็นสัญลักษณ์แบบเดียวกัน เช่น
You have to trust me.
Afraid of it.
Some things do change.
I believe I need every ship we have if we're going to survive this attack.
I protect that which matters most.
You saved me.
You saved yourself.
I want to remember it. The Council is well aware of the seriousness of this attack.
I figure I slept the first 11 years of my life, now I'm making up for it.
แต่ละตัวละครสื่อถึงคำที่มีอยู่ในตัวมนุษย์เราทั้งสิ้น ที่เราฟังบางตัวละครพูดไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องยังไง ก็เพราะบทนั้นมีไว้เพื่ออธิบายว่า ตัวละครนั้นสื่อถึงความหมายของคำว่าอะไร ในตัวบทจึงจะต้องทำความเข้าใจแยกเป็นสองส่วน คือส่วนที่บ่งบอกคำที่จะสื่อถึง และอีกส่วนคือบอกถึงเนื้อหาของเรื่อง ซึ่งเป็นนามธรรมล้วนๆ เป็นโลกภายในที่มองด้วยตาไม่เห็น แต่คิดว่าเราทุกคนจะค่อยๆทำความเข้าใจตามไปได้ ตามแนวการถอดความนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวคุณเช่นกัน
EMP พร้อม
EMP คืออะไร คนเราเวลาที่เจอเรื่องรุมเร้าต่างๆมากมาย สิ่งที่มักจะทำก็คือ ต้องการอยู่เงียบๆคนเดียว
Quiet.
ในเรื่อง EMP จึงเป็นสิ่งเดียวที่ชาวไซออนใช้รับมือกับเครื่องจักร รหัสลับเหล่านี้ก็มีความหมาย คนปกติทั่วไปจะมองเห็นผู้คนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
You get used to it. I don't even see the code. All I see is blonde, brunette, redhead.
แต่สำหรับผู้ที่ฝึกฝนตนเองตามแนวทางนี้อย่างดีแล้ว จะเห็นเป็นเพียงก้อนธาตุเดินได้ เป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นตัวเรานี่เอง ลองทำความเข้าใจหนังเรื่องนี้จากคลิปถอดความตั้งแต่ EP แรก ค่อยๆทำความเข้าใจเรื่อยมา แล้วคุณจะรู้ว่าโพรงกระต่ายลึกแค่ไหน